ทั้งบุญทั้งบาป ใครทำใครได้ ทั้งดีทั้งร้าย ได้เองทั้งหมด ชีวิต ที่หวังความหมดจด ก็ต้องสร้างบุญแบบไม่ละลด แต่เพื่อความละลด แต่ทำแบบไม่ละลดต้องทำเรื่อยไป เป็นบุญที่หมดจด คือบุญที่ สร้างความ สลดจนสดใส เห็นทุกสิ่งทุกอย่าง เห็นแล้ว ก็วางใจ ว่าไม่ได้มีสิ่งใดที่จีรังยั่งยืนสักสิ่งอย่าง บุญหมดจด คือบุญอริยะ หมั่นสร้างเถิดทุกท่าน เพื่อให้ชีวิตนี้ ค่อยๆสั้นจากการเกิดแก่เจ็บตายเบื้องหน้าได้ ให้ชีวิต ไม่ได้เป็นชีวิตอีกต่อไป พยายาม เห็นทุกอย่างให้เกิดความเข้าใจจนจิตนั้นปล่อยวาง ทั้งบุญทั้งบาป ใครทำใครได้ ทั้งดีทั้งร้าย ได้เองทั้งหมด ขอเจริญพรท่านญาติโยมสาธุชนทุกท่าน บัดนี้ก็ได้เวลาของการที่จะได้ <coughs> มาฟัง ข้อคิดสิ่งละอันพันละน้อยเล็กๆน้อยๆในเพจพระศักดา สุนฺทโร พระอาจารย์ก็ยังอยู่ตรงนี้ยัง สบายๆมีเวลากิจของการภาวนา ในช่วงกลางคืนก็จะได้มากหน่อย ตอนกลางวันก็จะมี กิจภาระต่างๆที่อาจต้องช่วยสงเคราะห์ สังคมบ้าง แต่เราก็ไม่ใช่ว่าจะเก่งกล้าสามารถเก่งกาจพิสดารกว่าใคร ก็ดูตามเหตุตามผลตามสติตามกำลังตามเหตุปัจจัย ว่าเรา มีกำลังทำได้แค่ไหนก็ช่วยทำ วันนี้ก็ไปบรรยายธรรมที่โรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคม ก็นิมนต์พระอาจารย์ชัยยา แล้วก็โยมน้องนัท มาช่วยเป็นวิทยากร ฝ่ายฆราวาสแล้วก็ฝ่ายโยม ฝ่ายฆราวาสกับฝ่ายพระ ฆราวาสกับโยมก็เหมือนกัน ก็วันนี้จบภารกิจเป็น1วันกับนักเรียนชั้นม.6 และผู้ปกครองกลุ่มเล็กๆถือว่าเป็นกลุ่มจิตอาสาที่เข้ามาฟังธรรม เป็นการสร้างความ รู้สึกที่ดี เป็นปฏิสัมพันธ์เชิงบวกในครอบครัว ให้อยู่กันอย่างมีความสุขไม่ขัดแย้งกัน ถ้าครอบครัวดีสังคมก็พลอยดีไปด้วย เพราะหน่วยย่อยของ ภาพลักษณ์ภาพใหญ่ของสังคมก็คือครอบครัวนี้เอง เป็นไงกันบ้างก็ไม่รู้นะโยมวันนี้พอจะไหวกันไหม ไม่ไหวยังไงก็เล่ากันไว้บ้างก็ดี เขียนบอกกันไว้ อะไรที่ชีวิตมันแบกแล้วมันหนักนักก็อย่าไปแบกอะไรมันจนเกินเหตุเกินผลไป มันก็เท่านั้นแหละมันก็ไม่ได้มีอะไรจีรังยั่งยืนนักหนา มันก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยตามเรื่องตามราวของเขา ถ้าเราเอาใจเข้าไปยึดไปผูกนักเข้า ก็เลยกลายเป็นประสาทจะกินเอานะโยม ถ้าไป ยึดถือมันมากเกินไป หวังว่าจะได้ความสุขบ้างก็เลยชีวิตนี้ก็เลยมีแต่ หอบทุกข์นอนกอดทุกข์อยู่นั่นทั้งวันทั้งคืนไม่จบไม่สิ้น ก็อย่าไปอะไรกับมันโยมเนาะจีรังยั่งยืนนักหนากับเรื่องที่มัน ก็แค่เรื่องประเดี๋ยวประดาวทั้งนั้น นะลองพิจารณาดูก็จะเห็นนะโยมมันเรื่องประเดี๋ยวประดาวทั้งนั้น พ่อแม่ครูบาอาจารย์ก็ได้สอนไว้ว่า เรือก็ชั่วเล่น ของก็ชั่วเล่น สวยก็ชั่วรักอารมณ์ก็ชั่ววูบ นะของก็ชั่วเล่น เรือก็ชั่วเล่น แล่นเรือไปแล้วถึงฝั่งโน้นก็ลงเรือขึ้นจาก เรือ ลงจากเรือหรือขึ้นจากเรือ ออกจากเรือ แล้วขึ้นฝั่ง พอน้ำมันจะอยู่สูงกว่าพื้นดินก็คงไปไม่ได้เนาะ นะก็ต้อง ขึ้นจากเรือ ใช่ต้องขึ้นจากเรือ เพื่อขึ้นฝั่ง ลงเรือแล้วขึ้นฝั่งเรือมันก็จะอยู่ ต่ำกว่าดินน้ำอยู่ต่ำกว่าดิน มันก็ไม่น่าใช่นะเอาเป็นว่าขึ้นจากเรือเพื่อขึ้นฝั่ง พอขึ้นฝั่งเรียบร้อยแล้วก็เรือก็หมดประโยชน์ แต่ก็ต้องขอบคุณเรือที่มาส่งถึงฝั่งเรือก็ชั่วเล่น ของก็ชั่วเล่น เล่นแล้วก็ทิ้งขว้างแล้วเด็กๆเห็นกองทรายเต็มไปหมด นะรถดำรถแมคโครรถอะไรมือหัก แขนฉีกอะไรก็ทิ้งกันอยู่เต็มไปหมดกองทรายเก็บไม่ไหว ของก็ชั่วเล่น เล่นแป๊บเดียวก็เบื่อแล้ว สวยก็ชั่วรัก นะรักกันสวยๆ หนุ่มๆ หล่อๆ ก็กอดๆหอมๆกันไป จะหอมกันสักกี่ปีก็ไม่รู้ สวยก็ชั่วรัก อารมณ์ก็ชั่ววูบ แป๊บเดียว โมโหฆ่ากันตายติดคุกตั้ง20กว่าปี เดือดดาลโมโหแวบเดียวเท่านั้นบันดาลโทสะ ชักปืนมายิงเขา เอามีดมาฟันมาแทงเขาก็แป๊บเดียว ช้อนส้อม2ที8รู แป๊บเดียว ติดคุก 20 กว่าปี อารมณ์ก็ชั่ววูบ ฉะนั้นในทั้งหมดทั้งมวลก็คือทั้งบุญทั้งบาป ใครทำใครได้ ทั้งดีทั้งร้าย ก็ต้องรับกันไปเองทั้งหมด จะให้ใครมาใช้แทนใครไม่ได้เลย ต้องรับเองด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้นจริงๆ วันนี้ก็นับว่าเป็นอีกวันหนึ่งนะโยมที่ฝ่าฟันอุปสรรคกันมา ก็ดูจิตดูใจก็แล้วกันนะโยม วันนี้อากาศจะร้อนหรืออากาศจะเย็น อากาศมันก็คงไม่รู้หรอกว่ามันร้อนหรือมันเย็นเนาะ เพียงแต่ว่ามันมากระทบกายเรา เราก็เลยรู้ว่าอันเนี้ยร้อน อันเนี้ยเย็น เพราะสัญญามันจำได้ ความจำมันจำได้ เพราะ เรา มีความรู้สึกมาตั้งแต่เด็กก็จำได้ แต่ถ้าผิวหนังเรามันเกิดความด้านชาขึ้นมา หรือมันประสาทสัมผัสทางผิวหนังมันเสียหายไป ไม่รู้สัมผัสทางผิวหนังเลย ลมมาถูกเราก็คงไม่รู้ว่าเย็น เพราะประสาทผิวหนังมันไม่ทำงาน ในเวลาพอไฟมาถูกก็คงจะไม่รู้ว่าร้อน เห็นไหมบางส่วนของร่างกายที่เขาเป็น เช่นว่าเส้นเลือดมันเสียหายไป หรือว่าเส้นประสาทเสียหายบางส่วน ถูกไฟก็ไม่ร้อนนะ แต่พอสายตาเราเห็นไฟ เราก็รู้สึกได้ว่าอันเนี้ย ลักษณะแบบเนี้ยคือร้อน พอเราเห็นใบไม้ปลิว หรือเห็นพัดลมเปิดอยู่ เราก็รู้ได้ว่าอันเนี้ยเย็น ต่อให้ไม่ถูกผิว ต่อให้ถูกผิวหนังแล้วเราไม่รู้ เพราะเส้นประสาทผิวหนังมันเสียไป เราก็ยังรู้ยังจำได้ว่าลักษณะแบบนี้คือลมเนี่ยเย็น ลักษณะแบบนี้คือไฟเนี่ยร้อน สรุปแล้วไฟมันรู้หรือเปล่าว่ามันร้อน ถ้าสมมุติมันเป็นสิ่งมีชีวิต ไฟมันก็คงเป็นธรรมชาติ ของไฟ ลมก็เป็นธรรมชาติของลม ซึ่งลมก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองร้อนก็เย็นก็ได้ ไฟก็อาจจะไม่รู้ว่าตัวเองร้อนก็ได้ แต่ผิวหนัง มันก็อาจจะไม่รู้ก็ได้ว่านั่นคือร้อนหรือเย็นเพราะถ้ามันเสียไปนะ แต่สัญญาสิคือความจำความจำได้หมายรู้นะ มันจำได้ว่าอันเนี้ย คือร้อนคือเย็น แล้วมันก็ไปปรุงเป็นทุกข์เป็นสุข มันเหมือนกับมะนาว มันเปรี้ยวที่มะนาวหรือมันเปรี้ยวที่มาถูกลิ้น <coughs> เปรี้ยวที่มะนาวหรือเปรี้ยวที่มาถูกลิ้น หรือว่าน้ำตาล น้ำตาลมันหวาน มันหวานเพราะว่ามันหวานที่ตัวมัน หรือว่ามันหวานเพราะว่า มาถูกลิ้น ถ้าลิ้นเราไม่รับรสแล้วไม่รู้รสเพราะลิ้นเสียไป มะนาวจะยังเปรี้ยวอยู่ไหมน้ำตาลจะยังหวานอยู่ไหม ถ้าหากว่าลิ้นเรา ประสาทสัมผัสเสียไปแล้วแตะแล้วไม่รู้ แต่ถ้าพอสายตาเรามองเห็น น้ำตาล จะยังรู้สึกไหมว่าอันเนี้ย มันมีรสหวาน ก็คงยังมีความรู้สึกอยู่ นะแล้วก็มะนาวมีความเปรี้ยว สัญญาความจำก็ยังจำได้แล้วก็ยังรู้สึกได้ว่าอันเนี้ยเปรี้ยวทั้งที่ลิ้มรสแล้วก็ไม่รู้สึกแล้ว สัญญาคือความจำตัวเนี้ย มันเป็นตัวที่จะเข้าสู่กระบวนการของการปรุงแต่ง แล้วก็ปรุงว่าอันนั้นดีอันนั้นไม่ดีถูกใจไม่ถูกใจ เมื่อไม่ดีก็ผลักออกไม่ชอบเกลียดชังเกิดโทสะมาแล้ว อันนี้ดีอันนี้ชอบอยากได้ก็โลภะดึงเข้าตัวอยากได้อีกแล้ว แต่กระบวนการของทุกข์มันก็ เกิดจากการที่มีผัสสะแล้วก็ไม่ฉลาดในผัสสะไม่เรียนรู้ไม่ฝึกฝน ก็ทำให้ทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจเมื่อกระทบกับสิ่งใดในโลก นะก็ทำให้ เกี่ยวข้องกับโลกแล้ว ถ้าไม่มีสติพอ ก็นำไปสู่กระบวนการของความทุกข์ได้ง่ายกว่าคนที่ฝึก ประมาณนั้น ส่วนคนที่ฝึกก็ไม่พ้นจะทุกข์กับโยมถ้าหากว่า ยังฝึกไม่ได้มากพอถึงขั้นอริยะ แต่พระโสดาบันก็ยังทุกข์อยู่นะยังทุกข์อยู่ถึงเป็นอริยะนะแต่ก็ทุกข์น้อย นะแป๊บเดียว ก็ฉลาดพอก็คลายจากทุกข์นั้น งั้นเราก็ฝึกไปเพื่อเป็นอย่างนั้นแหละโยมฝึกไปเพื่อความเป็นอย่างนั้น ไม่ว่าจะลมจะแดดจะร้อนจะเย็นจะหวานจะเปรี้ยวจะเค็มจะเผ็ดจะมันจะอะไรทุกอย่างในโลกนี้ นะเสียงจะดังเสียงจะแหลมเสียงจะทุ้มเสียงจะชอบไม่ชอบมัน ก็เป็นธรรมชาติทุกอย่างเลยมะนาวก็ธรรมชาติน้ำตาลก็ธรรมชาติ และธรรมชาติเหล่านี้เมื่อมาเกี่ยวข้องกับเราแล้วไปเกิดการปรุงแต่งนั่นแหละตัวไร้ตรงปรุงแต่ง งั้นถ้าเราฝึกคือ จะริมรสจะมองเห็นจะดมเสียง ดมเสียง ดมกลิ่น ตาหูจมูกลิ้นกายใจในสัมผัสด้วยรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เนี่ย สัมผัสกับอะไรก็ตามที นะแล้ว ฝึกด้วยการรู้เพียงแค่ว่ารู้แล้วจบไม่ไปปรุงเพิ่มเนี่ย นะฝึกบ่อยๆเข้ามากเข้า นะจิตมันก็ ต่อให้มีสัญญาความจำอะไรก็ตามทีแต่ว่าจิตเขา ก็ฉลาดขึ้น จิตก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะจนจิตรู้สึกว่าไม่ไปยึดต้องการให้ได้ดังใจให้ได้เปรี้ยวดังใจให้ได้เค็มดังใจ เปรี้ยวน้อยไปนิดเค็มมากไปหน่อยอะไรเงี้ย เขาก็จะ คลายออกจากความยึดตัวนั้น ก็ ขอให้ได้หมั่นฝึกกันนะโยมเนาะค่อยเป็นค่อยไป เวลาชีวิตก็ใกล้ความตายเข้ามาอีกขณะหนึ่งเรื่อยๆแล้ว ตั้งใจนะ อระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวะตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อาทินนาทานาเวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌะปมาทฐานา เวรมณี สิกขาปะทังสมาธิยามิ อิมานิปัญจสิกขาปทานิ ศีลห้าประการที่ท่านทั้งหลาย ได้ตั้งสัจจวาจา ย่อมเป็นเหตุปัจจัยให้จิตเกิดสมาธิ และเป็นเหตุปัจจัยให้เกิดปัญญา ลดความฟุ้งซ่านของจิตทั้งหลาย เว้นจากการฆ่าสัตว์ ลดความโหดร้าย เว้นจากการลักทรัพย์ ทำให้เกิดการให้เกียรติซึ่งทรัพย์ของกันและกัน ลดความโลภทั้งหลาย เว้นจากการประพฤติผิดในกาม ให้เกียรติในสามีภรรยาของตนและผู้อื่นเป็นผู้บริสุทธิ์ เว้นจากการพูดโกหกทั้งหลาย เป็นเหตุให้จิตไม่ฟุ้งซ่าน เพราะไม่ต้องคิดเรื่องการพูดโกหกทั้งหลาย เว้นจากการดื่มของมึนเมา เป็นเหตุให้สติปัญญาของเรา เกิดความเจริญ ภาวนา เพื่อถึงความสิ้นทุกข์ บัดนี้ท่านทั้งหลายได้ตั้งใจมีศีลอันเป็นเหตุปัจจัย ให้จิตนี้เกิดความสงบและเป็นเหตุให้เกิดปัญญารักษาศีล เพื่อให้เป็นเหตุเป็นปัจจัย ให้เกิดการพัฒนาของจิต มิได้รักษาศีลเพื่อความงมงาย มิได้รักษาศีลเพื่อไปสวรรค์ มิได้รักษาศีล เพื่อที่จะได้มาซึ่งความร่ำรวยความสวยความหล่อ แต่ให้เป็นไปเพื่อการฝึกจิต เป็นลูกโซ่หนึ่งเป็นห่วงโซ่หนึ่งในการคล้องกันของธรรมะทั้งปวง บัดนี้มีศีลแล้ว สีเลนะสุขติงยันติ สีเลนะโภคสัมปทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีรังวิโส ทะเย บัดนี้ท่านทั้งหลายได้มีศีล ได้สมาทานศีล ด้วยตนเอง นับว่าเป็นความเจริญแล้ว ขอให้ได้ตั้งใจประคับประคองศีลของตนให้ดีงามเถิดท่านสาธุชน ค่ำคืนนี้จะใช้เวลาเพียงเท่านี้ เพราะมีกิจภาระหน้าที่ที่ต้องทำอยู่อีกบางส่วน นะก็จะได้ขออนุญาตจบไว้เพียงเท่านี้ อภิวาทนสีริสนิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง มีอะไรเครียดๆไม่สบายใจอย่างไรยังไงก็อย่าคิดซะว่าโยมอยู่ลำพังนะ พระก็ยังอยู่ใกล้ๆโยมแถวๆนี้แหละโยม นะมีอะไรก็เข้าไปคุยกับพระใกล้ๆบ้าน วัดใกล้ๆบ้านสะดวก หลวงพ่อหลวงปู่ต่างๆอย่างน้อยโยมก็บรรเทาความทุกข์ได้มาก นะหรือว่า นะเข้าไปขออนุญาต ไปในศาลาไปในโบสถ์นะไปนั่ง พนมมือไหว้พระ อย่างน้อยบางทีก็ต้องนำตัวออกจากบ้านก่อนนะในบางช่วงที่ชีวิตมันร้อนเหลือเกิน ถ้าอยู่ตรงนั้นไม่ได้จริงๆต้องเปลี่ยนสถานที่ เข้าไปนั่งสงบจิตสงบใจ ในวัดวาอารามในโบสถ์ในอะไรก็ขอพระได้ นะโยมนะโยมไม่ได้อยู่เพียงลำพัง อย่าให้ชีวิตเศร้าหมองจนกลายเป็นทุกข์มากมายจนเกินไป นะวันนี้ก็ขออนุโมทนากับบุญของทุกๆท่านอนุโมทนากับผู้อำนวยการโรงเรียนคลองใหญ่วิทยาคมคณะครูผู้ปกครองนักเรียน นะและตอนเย็นมาก็ได้ เข้ามาสวดมนต์ เข้ามา อวยพร ทำบุญเล็กๆนะที่บ้านของ คุณครูแต๋ว ให้กับแม่วันนี้อายุครบ92ปี ซึ่งก็คุ้นเคยกันมาตั้งแต่อาตมายังเด็กๆก็เห็น คุณยายตอนนั้น นะก็ยังได้ทันเห็นตอนอายุ50นะ ทันเห็นคุณยายตอนอายุ50นะเพราะว่านะเรายังแค่49นะยาย92ก็ยังได้เห็นตอน40กว่าๆว่างั้นเถอะ นะ ก็ไปวันนี้โอ้ยความจำดีเหลือเกิน นะคุณยาย แม่ครูแต๋วที่ตำบลตะกาง เยื้องๆกับวัดตะกาง ก็พี่น้องลูกหลานมากันตัวเล็กตัวน้อยตัวจิ๊ดตัวจ้อยนะมานั่งฟังพระกัน นะก็ดีเป็นครอบครัวที่ดูอบอุ่นดี อย่าทิ้งคนเฒ่าคนแก่ในบ้านก็แล้วกันนะโยมนะแล้วเราก็ นะดูแลรักษากันไปในทุกบ้านทุกเรือน นะเราก็จริงๆคุยกับผู้สูงอายุก็ไม่มีอะไรมากโยมให้แกเล่า เรื่องราวในอดีต เท่านี้แหละโยม แกก็มีความสุขแล้ว เราไม่ต้องไปใส่ข้อมูลใหม่ให้แกได้ คายข้อมูลเก่า เล่าเรื่องเก่าแต่ไหนแต่ไรโน่นนี่นั่นอะไรไป ภูมิใจภูมิใจในสิ่งที่ทำมาทั้งชีวิตให้ลูกหลานเนี่ยก็ภูมิใจ นะบางทีเราไม่ต้องไปพูดไปอะไรเพียงแค่มีคำเชื่อมประโยคให้ท่าน นะอ๋ออย่างนั้นเหรือแม่อ๋ออย่างนั้นเหรอแล้วยังไงต่อยังไงต่อมันยังไงยังไงมันแบบไหนแม่แบบไหนโอ้อยากรู้ต่อจังเลยเชื่อมไปโยมเชื่อมไป นะให้ได้รื้อฟื้นคุยเรื่องนู้นเรื่องนี้แล้วเราก็ประกบเข้าไปด้วยธรรมะอะไรก็จะแทรกบ้างก็ได้ นะโอ้แต่ตรงนั้นนะเขาขายไปแล้วนะที่แปลงนั้นน่ะมันเปลี่ยนไปตั้ง3มือแล้วนะแม่ โอ้มันไม่เที่ยงเลยเนาะอะไรมันก็ไม่เที่ยงเลยเนาะ ตรงนั้นน่ะมันเคยเป็นบ่อนะแม่นะตอนนี้มันถมดินหมดแล้วนะแม่นะตอนนี้ปลูกทุเรียนแล้วนะ ไม่เที่ยงนะแม่เนาะ ให้ผู้สูงอายุได้ พูดความในใจออกมาแล้วก็ อย่างน้อยเราก็เสริมธรรมะใส่เข้าไป นะให้พ่อให้แม่ปู่ย่าตายายเราเนี่ยได้เห็นสัจธรรมในทุกเรื่องราวที่แกพูดออกมา ยังไงเราจะไม่ทิ้งธรรมะโยมทุกเรื่องจะต้อง มีธรรมะแทรกเข้าไป และเราเองก็ได้ธรรมะผู้สูงอายุของเราในบ้านในเรือนก็ได้ธรรมะไปด้วย เอานะวันนี้ใช้เวลาเพียงเท่านี้ก่อน อายุวันโนสุขังพลังเทิน